โอเคไหมเนี่ย ทีนี้คำถามที่แน่นอนว่าเพื่อไทยจะต้องแบกรับไปอีกจนกว่าความชัดเจนจะมานะคะ คือเมื่อไหร่ล่ะ ประกาศเถอะรายชื่อแคนดิเดตของเพื่อไทยนะคะ คุณหมอชลน่านเนี่ยแหละค่ะเป็นคนมาให้ไทม์ไลน์เอาไว้นะคะ บอกว่าประกาศแน่เลย 3 รายชื่อเนี่ย แต่จะเป็น 3 รายชื่อแบบไม่เรียงลำดับนะ
ครับ
อย่ามาจับ 1 2 3 ไม่ได้นะคะ ช้าที่สุดเนี่ยก็คือช่วงก่อนปิดรับสมัครผู้ลงรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ ยกตัวอย่างเช่นเรานึกภาพง่ายๆนะคะ ถ้าสมมติมีการยุบสภาวันที่ 20 มีนาคม ก็จะประกาศรายชื่อแคนดิเดตนายกไม่เกิน 28 เพราะว่า พรรคเขาต้องประชุมกันก่อนไงอาจจะช้านิดหน่อย เนี่ยคือไทม์ไลน์ของเขา
นะ ถ้ายุบสภา
ค่ะ
20 ไม่เกิน สิ้นเดือนมีนาคมได้รู้แน่
ก็จะได้เห็นกัน
นะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณเศรษฐาที่บอกว่าสุดสัปดาห์นี้จะขึ้นเวทีปราศัยเป็นครั้งแรก
ค่ะ
น่าจับตามองแล้วก็จะเป็นการปราศัยร่วมกับคุณนุ้งอิงด้วย
โอ้
นี่คุณนุ้งอิงก็ยังเดินทางนะ
ยังอยู่
ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะพักการเดินสายหาเสียงเมื่อไหร่กันแน่นะครับลองดูโปรแกรมของพรรคเพื่อไทยวันที่
ค่ะ
11-12 มีนาคมนี้ไปที่จังหวัดพิจิตรกับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับช่วงเช้า
ค่ะ
11 มีนาคม ไปพิจิตรสักการะหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงอำเภอเมืองนะครับและช่วงเย็นจะเปิดเวทีปราศัยที่สนามวิทยาลัยเทคนิคอำเภอเมือง พอวันอาทิตย์ครับ 12 มีนาคมนี้ไปพิษณุโลกสักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจะมีเวทีย่อยๆก่อนเปิดเวทีปราศัยที่อาคารวังเป็ดร่วมใจอำเภอบางระกำและช่วงเย็นเปิดเวทีปราศัยที่สวนกลางเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลกไฮไลท์อย่างที่บอกครับเป็นการปราศัยครั้งแรกระหว่างคุณเศรษฐาอยู่บนเวทีเดียวกันกับคุณนุ้งอิงนะครับส่วนสัปดาห์ถัดไปในคุณเศรษฐาจะลงพื้นที่กทมเป็นหลัก คุณนุ้งอิงอาจจะมาร่วมด้วยบางพื้นที่แล้วก็ยังเดินสายขึ้นเวทีปราศัยช่วงสุดสัปดาห์เช่นเดิม
ค่ะ อืม
พรรคเขาบอกยังไม่มีกำหนดการเลยครับว่าคุณนุ้งอิงจะหยุดพรรคเมื่อไหร่เพราะว่าเจ้าตัวก็ยังยืนยันจะช่วยพรรคหาเสียงต่อไป
อ๋อ ก็คงจะไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนะคะตัวของคุณเศรษฐาเองเนี่ยเขาก็มีแพลตฟอร์มใหม่ของเขาแล้วนะเขาเปิด Facebook ใหม่ค่ะเอาไว้เป็นช่องทางการสื่อสารคือปกติเนี่ยเขาจะเป็นทางแนว
ครับ
Twitter ใช่ไหมแต่เนี่ยแหละค่ะเห็นไหมคะตัวหนังสือสีขาวพื้นหลังสีแดงคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนชื่อ Facebook เศรษฐาทวีสินค่ะแล้วโพสต์แรกก็คือการที่พูดถึงขอลางานแสนสิริชั่วคราวมาลุยการเมืองเนี่ยแหละ
ครับ
นี่
ถือว่า เปิดกลุ่มคนที่จะสื่อสารกับคุณเศรษฐา
ค่ะ เพิ่ม
ใช่เพราะใน
ใช่ไหม
Twitter อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ Facebook คนใช้ก็อาจจะมีอายุขึ้นมาหน่อย
กลางคนหน่อยไว้ทำงาน
ครับ